จังซี่
อืม
โอ้ยเฝ้า
เจอ มีเป้าเฮ้อ
คนดัง
เป็นไงน้องบอม
คนดัง คนดังเลย
ฮะ
บอกว่าเขาบ่ได้คนดังดังเนี่ยเขากำลังดัง
คนดัง ข่อยเฝ้าไรข่อย
ไปปากนัวๆเด้อคนนี้ให้จะแซ่บเด้อ
เฝ้าอัน เป่ามาเขาเป่ามาเขาไว้เนี่ย
แม่เธอบ่
เป่ามาเขาไว้สามถ้วยผุนว่าว่าสิลุกมันหนึ่งเขาว่าท่านในหนึ่งเท่านี้ฟ้าวมานี่ก่อน
ฮะ มื้อใดมื้อนี้บ่
แมนมาไว้แต่เมื่อคืน
ว่าขนาดที่ในห้องยังเอา
เมื่อคืนนี่กิน บ่พอแหม่มาสองถ้วยบ่พอกิน ลูกเต้าหลาย
เอาลูกเต้าหลายเนาะเต็มรถเต็มเรือออกอีหยังมากก็เต็มรถ
หลาย
ออกรถตู้มากก็เต็ม
ประมาณสิบกว่าชีวิต
เขาออกมาเบิดแล้ววันนี้หน่อยใช่ไหมออกมาก็เขาเบิดแล้ว
มานำกันแล้ว อ่ะผู้ใดโลทุปรากฏโทรมา
คนดังคนดังเลยนี่พี่ป้อมเป็นคนดังมือนี่
กระเป๋าโกก็ใส่โทรศัพท์ไปได้ดอกก็ใส่ถุงผ้าพี่
โอ้ยแม่ก็พายอันบักใหญ่อันเป่าให้แม่น้ำพายเต็มมากอยู่นะทึ่งสมุดก่อนล่ำทึ่งยังเต็มอยู่ค่ะ
เนี่ย ฮัลโหลจ้า อยู่โดมล่ะจ้า ถ่ายคลิปอยู่จ้า
บ้องโทรศัพท์ผู้ใดอ่ะ
นางเอกทางไหนมาเบิ่งกันนะ
ต้นน้ำต้นไม้ก็มาแล้ว
มาแล้วค่ะแต่บ่มีเสียใจคือหมู่ดอก
ไอเปียก
อาเปียกคือได้มาอยู่พี่
เอา
อุ้ยแม่เย็นไหมนี่
เอา
ของมันเย็นครับก็เลยมานั่ง
ลบมา
ห้องมันเย็นเพราะว่า
แม่ ทำไมเลือก
ห้องมันอันนี้มันห้องปลาดุกอุยเก่า
เปิดเขาเปิดโล่งเลยเปิดเส้นข้าง
โอ้อยู่มานั่งไกลๆอยู่มา
แม่น
หน้าข้างหลังก็เลยเย็น
ชุดใครเนี่ย
ชุดผู้ใดสีแดงหั่น
คุณหนู
ว้า
คนนั้นแหละ
ชุดหนู แต่แมวจะใส่ไหมเนี่ย
มาแดงคักแท้พี่
แดงกับมายีทั้งพ่อเด้อ เออ
น้ำอยู่
ใส่อะไรได้แม่
แต่ว่า
แน่น
น้ำหนาวใส่หนู
ฮะ
แน่น
บริวัติใส่ของมันบ่ลูกหรือว่า
ว่าแม่แต่ว่ามันอ้วน
ไม่ไม่ถ้ามันแน่นตอนนี้ถ้าปักกีตันแล้วยิ่งจะแน่นก็เก่าได้นี่
ก็มันจะเอาขยะ
เออ ปักกีตันแล้วยิ่งจะแน่นก็เก่าโอ้ยแผนกปักได้นี่พี่น้อง
เอาข่อยมาอันนี้เจ้าบ่ เจ้าพี่เจ้าของอะไร
เอาสมเมื่อนตอนนี้งานแล้ว
เอาท้ายบักโดนหัวก็ได้สองนาทีหนึ่งงง
ไปเก็บของเอา
เอา
พี่น้องมาหาเก็บของอยู่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ก็นั่งตัว
เก็บของลองลองผู้น้อยที่มาคุยนำ
เอาเอาเอา
เอา
เออ
บอลมันหอดเวลาค่ะกูจะเฮ็ดเบี้ย
เว้ย
แน่
โอ้
โอ้
ย
ย ผู้จ่านางลง
ก็นั่งไปตัว
เอาก็จะมานั่งน้ำเจ้า
ของมันมีเวียกเนาะ
โอ้
เย็นอยู่บ่เลย
ย
แม่กินข้าวกับหยังน่ะ
ผู้ใดนอนหนอง
ก็ไม่อร่อยลูก
อันพวกพี่อันนั้นหรือเปล่าตะกี้
หมวดอาเจ๊หน่อยปลาดุกอุยแกงปลาดุกอุยนอนนี่
ปลาดุกอุย ลูกหมู่ข่อยนี่ล่ะ
เด้
ลูกชาย
ของผู้ชายสิ
เดี๋ยวนี้มันก็ไปสิงอยู่นำข่อยพู้นอยู่ห้องพู้น
มองไอ้เปาก็ไปตาสิงเนาะ เออเขาก็ไปสิงคักแล้ว
พี่มันห่อน
เดี๋ยวไปอยู่ก้อนกันง่ายไปก่อน
อยู่หั้นสิงสถานศาล
ไปเย็น
เดี๋ยวมาหอด
พระภูมิ
สุดตัวแม่
แล้วบ่ เนี่ยมาหอดแล้วบ่
บอกมาหอดที่จริงมาหอดที่หมู่บ้านเลย
เขาอยู่ใส่ห้องแกง
ขอแจ้งได้ไหม
โอ๊ยร้อน
เนี่ยนี่ไงหม้อไหนหม้อใครอ่ะ
องค์ลงผู้ใดวะหันนี่
ลงลงพี่แบงค์
อ๋อโทรมาถามแต่
แมน
ว่าต้องมาไหมอะไรอย่างงี้เหรอเอา
น้องหอน
เจ้าของทำตำแหน่งอะไรล่ะต้องมาไหมล่ะ ถ้ามาเต้นอย่างเดียวก็ไม่มา อุ้ยอะไรน่ะเผือกบ่
เกียด
มังมันหรือเผือก
เผือก
จะทำ จะทำบัวลอยใช่ไหมขนมหวานใช่ไหม
บัวลอยเผือก พี่เป้าเคยกินบ่
เคยอยู่
คนไปใส่เบอร์ คนไปใส่เบอร์
ไม่รู้นี่เรียกคน นั่งอยู่นี่
เอาหรอ
บ่แม่นหมาได้นี่
ลูกเต้าเยอะแม่มันต้องใหญ่ๆอย่างนี้แหละ
แม่ส่องดูซิน่ะ เพชรหรือมันรั่วน่ะ
มันรั่วนะจ๊ะแม่ โอ้เพชรเพชรเพชรน้องบอมก็ได้
ก็บอกบาปจะนอก
เออ
ค่ะ
เพชรแม่เพชรค่ะ
ลายบอกไปล้างให้หน่อย กับหม้อนี่มา
คิดไว้ในสมองนี่ว่าผิดจักอย่าง
มีแต่เธอนั่นแหละ
เอ้ยก่อน
ใส่แล้วใส่ลูกใส่เต้า
เออ
มันยามซื้อของไปฝากเราฝากผู้ชาย
เอ้ยแม่โดม เขาพูดจริงใช่ไหม
ถือว่าหอดปุ๊บไปล้างให้แม่หน่อย
<laughs> เขาพูดจริงใช่ไหมล่ะ ลูกก็เลยว่าอัน แม่แม่ลูกก็เลยว่าย่ามใส่นั่นใส่ลูกใส่เต้าบัดย่ามแล้วกินน่ะเสือแต่ผู้ชายพะนะ
น้ำใส่ใส่กระดูกกระดูกถ้าน้ำกินใส่ก็ได้บ่ลูก
แมน
อันนี้เรื่องมา
บอมไปซื้อโอเลี้ยงมาให้แม่ละยัง
อุ้ยฉันสั่งน้ำไว้ ฉันเขียวเขาเห็ดว่าสันอยุลานน้ำ
น้ำอยู่ อุ้ย
บูฮาวาย
แล้วก็เมื่อย
น่านกูว่าจมหาปุ๊บเออเดี๋ยวกูไปจ่ายเงินมันกูว่าอยู่กูจมหาดูห้าไว้อัน สั่งน้ำไว้นี่มาแหละปุ๊บเห็นบ่จมปุ๊บมาปั๊บเลยพี่น้อง บนปุ๊บมาปั๊บเลยจ้า
ผีเป้า เหมือนเขาเอียงกับบังเอิญเนาะ
แมนเหมือนเขารู้นั่นแหละ
เมื่อวานนี้หนูเปิดเบิ่งเขาเฮ็ดบัวลอยเผือกหนูก็คิดอยาก บานมื้อเช้านี้แม่สิไปหาแหวมันบ่มีแหวแล้วก็ได้เอาเผือกค่ะ
หาแหว หาแหวแห้ว ว่ามันแหว
บ้านหนูเอิ้นแหวเนาะ
ทำบัวลอยไข่หวานนะฮะ
ไปเลยค่ะ บ่มีไข่หวานหรอกค่ะ
ไข่หวานไม่ได้ เพราะที่นี่ไม่ให้ทานไข่นะฮะ ไม่ให้อีชไข่ อันต้มบักยังต้มบักอือเหรอ
สวัสดีค่ะหนูชื่อธิดาพรค่ะสวัสดี
ไปแล้วไปแล้ว
สวัสดีจ้า
แม่กับลูก
จ้าแม่เหอะ
เขาเขามานอนนี่บ่ครับ
บอเจ้าหน้าที่ที่งานไปสืบทางพุ่นอยู่ ไปเฮ็ดให้เขาเจ้าเห็นหน้ากันฉันมาตรงเวลานะ
ไปเด้อไปเด้อ
อืม ปฏิว่าฉันสายไปได้เด้มีพยานหลายอยู่เด้อยู่นี่ เอฟ ซี ก็เป็นพยานได้ข่อยมาเที่ยงตรงเป๊ะ
เอาวันนี้วันนั้น
บ่ขาดบ่เกินนี่หลีได้แม่ฮอด รถตีนรถล้อรถเหยียบโดมเที่ยงพอดีตรงเป๊ะเลย แมน แมน มาถ่ายคลิปถ่ายอยู่โดม โอ้
จางเสื้อค่ะ
อืมคัดคัดคัด
หอนแห้งดิเป้า
จ้าสวัสดีครับ เราไปยินเรากำลังแกะเพลง สวัสดีครับ โอ้ยกำลังแกะเพลง อยู่กับไผ อ๋อครับ มาได้ว่างหันแหละครับไปแล้วเที่ยงมาละ ครับ
ลูกเปื่อยแล้วเต้ามาต้องต้มเลย
นี่ล่ะผิวแทนจังซี่ล่ะฝรั่งมัก
นี่เฉพาะข้าวเหนียวหนูว่าจันมือเจ้าอยู่เซเว่น
อืม ผิวแทนแทนเดา มัน
หนูย่านฝรั่งแม่กลัว
หาเอามาพี่เด้อ
จ้ะ
พี่มักอยู่ พี่ยังอยากได้ผัวฝรั่งอยู่เอาไปหาเอามาให้พี่เด้อ เอฟ ซี ผู้ใดอยากให้เป่าได้ผัวฝรั่งติดต่อมาพี่น้องอยู่เมืองนอกก็ ติดต่อมาโลด เอาผิวแทนๆก็ได้เด้อมัก เอาผิวผัวฝรั่งแบบผิวแทนแบบว่า ออกไปทางแอฟริกาก็ได้
ฮะหายากอยู่บ่
ได้อยู่แต่ว่าขอหุ่นดีๆเด้อมีซิกแพคร่อนๆเลย
หา
เฮ้ยเลือกได้ปัญหามาให้แม่นะ
เอาคลิปนี้ไว้สนิครับ